ค่ะตัวเองไม่เป็นไรค่ะไว้ตัวเองว่างเราค่อยเจอกันก็ได้ เขาไม่โกรธ โอเคค่ะเขารักตัวเองนะอย่าลืมคิดถึงเขาบ้างล่ะ ส่วนเขาก็จะคิดถึงตัวเองเหมือนกัน บ๊ายบายค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ
หืมฟินน่ะพระเอกในละครทำไมโรแมนติกจัง ทำไมผู้ชายดีๆถึงมีแค่ในละครนะ
อ้าวพี่หมู ทำไมสภาพเละเทะอย่างนี้อ่ะ นี่พี่อาบน้ำยังเนี่ย
ยังอ่ะค่อยอาบก่อนนอนทีเดียว วันนี้วันหยุดพี่อยากพักสบายๆนะบีม
ไม่ได้ไม่ได้พี่หมู ทำตัวชิลแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีล่ะพี่หมู
โหบีมจะมีแฟนไปทำไมมีก็ถูกนอกใจอยู่ดี
พี่หมูอย่าคิดในแง่ร้ายสิคนดีๆก็มีแค่พี่ยังไม่เจอผิดหวังหนึ่งครั้งใช่ว่าจะผิดหวังตลอดไปเมื่อไหร่ พี่อะรีบมีแฟนรีบแต่งงานเถอะแม่เขาจะได้ยอมให้บีมแต่งงานบ้าง
แหมแหมแหมที่อยากให้พี่แต่งงานนี่เพราะแกอยากแต่งงานกับแฟนแกใช่ปะล่ะพี่รู้หรอกนาแผนการแกใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้ไม่ชี้ เอาโทรศัพท์มานี่
เอาโทรศัพท์พี่ไปทำอะไรอะบีม
ก็ เอามาหาแฟนให้พี่ไง โหลดแล้วเรียบร้อย พร้อมนะ ปัดขวาให้หมด อุ้ยคนนี้ก็หล่อปัดอุ้ยคนนี้ดีมากปัด
บีม ไม่เอาพี่ไม่เล่น
อ้าวแมชอุ้ยพี่หมูแมชปุ๊บก็ทักมาเลยอะ
ไหนไหน
อุ้ยเขาชื่อเป็นหนึ่งพี่ลูกหมูเห็นแค่ด้านหลังยังหล่อเลยอะ
เป็นหนึ่งเหรอ ชื่อเหมือนพระเอกในละครเลยอะ
ผมอยากรู้จักคุณพรุ่งนี้เรามาเจอกันที่ร้านอาหาร LKT ไหมครับยังไงพี่หมู ให้บีมตกลงนัดเดทให้ไหมเดี๋ยวบีมจัดการให้
ไม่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 
ไม่ไป
ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่พิมพ์เอง ลูกหมูนะคะไว้เจอกันค่ะ
คุณลูกหมูเคยมาร้านนี้หรือยังครับ
อ๋อ เคยค่ะลูกหมูมาร้านนี้บ่อยแล้ว
อ้าวมาบ่อยแล้วเหรอครับแล้วคุณลูกหมูจะเบื่อไหมครับเนี่ย
ไม่หรอกค่ะคุณเป็นหนึ่ง
จริงๆคุณลูกหมูจะเบื่อร้านนี้ก็ได้นะครับแต่ผมขออย่างเดียว อย่าเบื่อผม
คุณเป็นหนึ่งก็
แล้วนี่ คุณลูกหมูชอบทานก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
ทานได้นะคะ
ปกติสั่งเส้นอะไรเหรอครับ
เส้นเล็กค่ะถามทำไมเหรอคะ
ก็ ปกติกินก๋วยเตี๋ยวต้องเลือกเส้นแต่ถ้าอยากมีแฟนขี้เล่นต้องเลือกผมนะครับ
<laughs> คุณเป็นหนึ่งนี่อารมณ์ดีจังเลยนะคะ ผู้ชายแบบนี้แหละค่ะ ลูกหมูชอบ อยู่ด้วยแล้วมีแต่เสียงหัวเราะน่าสนุกดีค่ะ
ถ้าคุณลูกหมูชอบผมก็ดีใจครับ เรามาสั่งอาหารกันดีกว่าครับ
ค่ะ
คุณลูกหมูอยากทานอะไรครับ
อะไรก็ได้ค่ะ ลูกหมูกินได้หมดเลย
ครับ
ตั้งใจทำงานนะครับคนเก่ง รักนะครับพิรัชยะ น่ารักจังเลย แฟนใครเนี่ย ให้กำลังใจกันด้วย แบบนี้จะไม่ให้ฟ้ารักได้ยังไงเนี่ย
อิ่มไหมครับคุณลูกหมู
อิ่มค่ะ วันนี้ happy มากเลยนะคะ
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับเอาไว้เรานัดเจอกันอีกส่วนค่าอาหารผมเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
งั้นผมไปแล้วนะครับเอาไว้ถึงบ้านเดี๋ยวผมโทรหา
เดินทางดีๆค่ะ เรานี่โชคดีจัง ชีวิตนี้ได้เจอผู้ชายอารมณ์ดี แล้วก็จริงใจสักที สมแล้วที่เรายอมเปิดใจ
ทำไมโทรไปไม่รับเลยนะ สงสัยยุ่งแน่เลย
บีม เป็นอะไร ทำไมน่าเครียดจัง
เปล่าพี่ แค่โทรหาแฟนแล้วแฟนไม่รับเฉยๆ
เขาทำงานอยู่หรือเปล่า อย่างงอแงเป็นเด็กสิ
อืม ก็จริงอ่ะ แล้วนี่พี่แต่งตัวสวย มีนัดกับคนคุยเหรอคะ
ไม่ใช่คนคุยแล้ว
อย่าบอกนะว่า
เป็นแฟนกันแล้ว Congratulations นะคะพี่สาวคนสวย
ได้เลิกแต่งงานเมื่อไหร่ บอกบีมด้วยนะ
พอพอเลยยายบีม พึ่งคบยังไม่แต่ง
ค่ะ ไว้พามาให้บีมรู้จักด้วยนะ บีมอยากเห็นหน้า
ได้สิ เดี๋ยวพอ5 เดือนพี่พามาเปิดตัวนะ
โอเค ดิว
จ้า
ตัวจริงเขาหล่อไหม
เดี๋ยวค่อยดูทีเดียว
อุ้ย
อ๋อ ไม่มาแล้วใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไว้นัดใหม่วันหลังก็ได้ ค่ะ ได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
นี่พี่หมูดาวนิเทศรหัส59ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
หนูฟ้ารหัส60นะคะจำหนูได้ไหม คนที่ชวนบีมน้องสาวพี่ไปทำงานพาร์ทไทม์ช่วงปิดเทอมนะคะ
อ๋อ น้องฟ้า พี่จำได้แล้ว
ดีใจจังไม่ได้เจอกันตั้งนานพี่สบายดีนะคะ
สบายดีจ้ะ แล้วเราล่ะ
สบายดีค่ะ อาทิตย์หน้าฟ้าจัดงานเปิดตัวโรงแรมของฟ้าเชิญพี่หมูไปร่วมงานนะคะ ฝากชวนบีมด้วยนะคะ
ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวพี่ไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะแต่ไม่ต้องเอาของขวัญมาให้ฟ้าก็ได้ฟ้าเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกฟ้า คนกันเอง
ดีใจด้วยนะฟ้า แกนี่เก่งจริงเลยเพื่อน
ขอบใจมากนะบีม ไว้ถ้าแกเบื่องานแสดงละครก็มาทำงานที่โรงแรมฉันได้นะ เรียกเรทราคาได้เต็มที่เลยฉันไม่ติด
จ้า แม่นักธุรกิจ
ฟ้าครับ ผมเอาดอกไม้มาแสดงความยินดีให้แฟนผมครับ
ปีเตอร์ คุณเป็นหนึ่ง
บีม ลูกหมู
พี่ลูกหมูบีมนี่คุณพิรัตแฟนฟ้าค่ะ คุณคะคุณรู้จักพี่ลูกหมูกับบีมด้วยเหรอคะ
เออ
ปีเตอร์ แก เป็นอะไรกับฉัน
แฟนครับบีม
แล้วฉันเป็นอะไรกับนาย
ก็ แฟนครับคุณลูกหมู
แล้วฉันล่ะเป็นอะไร
ก็เป็นแฟนครับเป็นแฟนคนที่สองก่อนคุณลูกหมู
หืม นี่แกกล้าคบซ้อนเหรอแกทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมพวกคุณถึงมาอยู่ที่นี่พร้อมกันได้ล่ะครับ
ยังมีหน้ามาถามอีกนะ
โอ๊ย
คนหลายใจ
โอ๊ย
ไอ้ผู้ชายต้องชู้
โอ๊ ย
หืม
ไอ้ปลาไหล
โอ๊ยอย่า ผมขอโทษผมไม่คิดว่าพวกคุณจะจับได้ ถ้าผมรู้ผมคงไม่ทำหรอก
แกไม่ควรทำตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ ผู้หญิงไม่ใช่ของเล่น
นี่นายเกิดเป็นคนถ้ารักใครจริงๆไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็น นู่นไอ้ด่างข้างทางมันยังซื่ สัตย์กว่านายเลย
ผมขอโทษผมขอโทษทุกคนเลยไอ้ผมกราบก็ได้
ไม่ต้องอย่ามาใกล้ฉันน่ารังเกียจ
รถไฟชนกันไม่แย่เท่ารถไฟรู้จักกัน
ปีเตอร์
เราเลิกกันเงินที่แกยืมฉันไปเอามาคืนฉันด้วยนะ
ส่วนฉันเงินที่จะดาวน์รถให้ฉันไม่ให้แล้วด้วยไอ้แมงดา
ฟ้า
ไม่ต้องมาทำสายตาอ้อนวอนแกเอาทุกอย่างที่ฉันให้ไปคืนมาให้หมด เสื้อผ้าพวกนี้ด้วยถอดออกมา ฉันจะไม่ให้คนทรยศอย่างแกมีอะไรติดตัวแม้แต่อย่างเดียว พี่หมูบีมช่วยกันนะคะอย่าปล่อยให้คนเลวลอยนวล ได้ฟ้าลุย
อย่าทำอะไรผมนะผมขอโทษ
โอ๊ย ต่อเลยบีมพี่หมูกัดเลยค่ะได้
ผมจะใส่อะไรกลับบ้านอ่ะเฮ้ยนี่ผมอายแล้ว
แกไม่ต้องอายหรอก
ใช่ที่แกเจ้าชู้น่าอายกว่าอีก
ลูกหมูฟ้าบีม
235468ไม่ถูกเลย
เป็นไงบ้างครับแม่ มีถูกสักใบไหม
ยังเลยลูกไม่ถูกแล้วก็ไม่เฉียวด้วย
เลิกซื้อเถอะครับคุณแม่ <laughs> ซื้อไปยังไงก็ไม่ถูกหรอกครับ ตั้ง1 ใน 100ใครจะโชคดีขนาดนั้น
396184 396184 396184 396184 396184ปีเตอร์แม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง10 ใบ ดูสิลูกดูสิ60 ล้าน รวยแล้วเรารวยแล้วลูก
ดีใจด้วยนะครับคุณแม่
ปีเตอร์แม่ให้แกทายถ้าแม่ได้เงินมาแม่จะเอาไปทำอะไรอย่างแรก
ก็ไปฝากธนาคารหรือเอาไปซื้อของที่อยากได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ้าวแล้วคุณแม่จะไปทำอะไรล่ะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ หนูน้ำฝนนะคะ 35 27 38 ค่ะ อายุ 24 ปีค่ะ
โอ๊ย ไฮค่ะคุณแม่ เนื้อทองนะคะ 34 26 38 ค่ะ อายุ 24 ปีเหมือนกันค่ะ
นี่มันอะไรกันครับคุณแม่ คุณแม่รับสมัครแฟนให้ผมเนี่ยนะ
ก็แม่อยากมีลูกสะใภ้นี่ จะได้มีหลานให้แม่อุ้มสักทีนะลูกนะ
ก็ได้ครับคุณแม่
อ่ะคนสุดท้าย เชิญแนะนำตัวได้เลยจ้ะ
บีมค่ะ สัดส่วน ไม่รู้ค่ะ ไม่ได้วัดนานแล้ว อายุ 24 ค่ะ
อุ๊ย แค่ชื่อพยางค์เดียวก็แพ้แล้วยาลอน
คนชื่อบีมเขาไม่ตั้งกันแล้วย่า
เอาละจ้ะ ขอบคุณทุกคนมากที่มากันในวันนี้ ฉันขอเหตุผลกันคนละหนึ่งข้อ ว่าทำไมถึงอยากมาเป็นสะใภ้บ้านนี้จ๊ะ
คุณแม่ของฝนท่านอยากให้เราเป็นทองแผ่นเดียวกันนะคะ จะได้มีแต่คนสรรเสริญเชิดชู และอีกอย่าง ฝนก็ตกหลุมรักคุณปีเตอร์ด้วยนะคะ ผู้ชายอะไรหล่ออย่างกับเจ้าชายในนิยายเลย
เวอร์ ส่วนของเนื้อทองที่มาเพราะว่าชอบคุณปีเตอร์ค่ะ ทั้งหล่อ ทั้งรวย เนื้อทองอยากได้เป็นผัว อุ๊ย อยากได้เป็นแฟนค่ะ
แล้วเธอล่ะหนูบีม ทำไมถึงมาจ๊ะ
หนูถูกบังคับค่ะ จริงๆ หนูก็ไม่ได้อยากมา นี่มันก็ 2023 แล้วนะคะ ยังมีการคุมถุงชนอยู่อีก
เธอว่ามันบ้าปะ กล้าพูดจาปฏิเสธคุณปีเตอร์ได้ยังไง
จริง เอบ้านนอกนี่น่าจะเสียสติไปแล้วมั้ง
อ้าวอ้าวว่าใครเป็นนอก เดี๋ยวก็โดนเสยคางหรอก ฉันลูกนักมวยเก่านะ
เอาละจ้าเอาละจ้า ด่านแรกลูกชายฉันให้คะแนนแล้ว เชิญด่านต่อไปได้เลย ด่านต่อไปจะเป็นการฝึกการเป็นแม่ศรีเรือน
โอ้โห สาบานว่าให้ล้างจานเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นั่นสิ ฉันไม่ล้างหรอกนะ เดี๋ยวเล็บฉันพังหมด เธอล้างเลยยายหนู
เธอนั่นแหละล้าง
เธอนั่นแหละ
เธอนั่นแหละ
นี่เธอนั่นแหละ
ไม่ฉันไม่ล้าง
โอ๊ย พอ เลิกเถียงสักทีรำคาญ ล้างจานไม่เห็นจะยากเลย วิ่งลากอย่างเช้าเย็นยากมันเยอะ
นี่ล้างให้สะอาดนะ เดี๋ยวคุณแม่บ่น
นี่ใบนี้ด้วยล้างให้สะอาด
รู้แล้วนะ
เก่งกันมากจากทุกคน
เอาล่ะครับ ด่านสุดท้ายจะเริ่มกันที่โต๊ะอาหารมื้อเย็น พวกคุณไปรอกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวพวกเราตามไป
ค่ะ คุณปีเตอร์
ค่ะ
นี่ยายสาวบ้านนอก ฉันว่าเธอกลับบ้านไปเถอะนะ ป่านนี้เพื่อนเธอรอแย่แล้ว พวกลิงข้างบ่างชะนีอ่ะ
นี่คุณจะทำอะไร
ฉันก็จะทำให้แกกลับบ้านไวๆไง ไป
นี่คุณ
นี่ อย่าโกรธพวกฉันเลยนะ พวกฉันแค่ชี้ทางสว่างให้เธอเฉย
จริง เธออยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก ยังไงคุณปีเตอร์เขาก็ไม่เลือกเธอมาเป็นสะใภ้ให้แม่เขาอยู่ดี
ๆเศรษฐีหน้าใหม่อย่างคุณปีเตอร์ ต้องคู่กับคนที่เหมาะสมอย่างพวกฉันเท่านั้น
พวกคุณมั่นใจในตัวเองกันสูงเนาะ มันมาก
พวกฉันไม่ได้มั่น แต่มันเรื่องจริง คุณปีเตอร์ควงพวกฉันออกงานสังคมก็จะเพิ่มราศีให้เขา แต่ถ้าควงเธอ มันน่าจะเพิ่มราคีมากกว่า
คนนิสัยอย่างพวกคุณไม่มีใครอยากคบด้วยหรอก ถึงฉันจะเป็นคนพูดจาไม่หวาน นิสัยไม่ได้ดี100%แต่ฉันก็จริงใจกว่าพวกคุณเยอะ ในความคิดฉัน พวกคุณมันก็แค่ตัวขี้อิจฉา เห็นใครดีกว่าไม่ได้ก็แค่นั้น
ใครด่าเธอ เธอพูดให้มันดีๆนะเก็บมันนอก
กับพวกเธอไง
หืมแกกล้าด่าฉันเหรอ หืมปากดีนะใช่ไหมนี่นะนี่ก็อย่าลงสิ หยุดนะอย่าทะเลาะกัน หยุด ฉันบอกให้หยุด คุณแม่คะไม่ต้องเล่นเกมด่านที่3แล้วค่ะ เลือกลูกสะใภ้เลยค่ะ พวกเราเบื่อหน้าเยนี่เต็มทนแล้ว
พวกเธอเล่นด่านที่3ไปแล้ว
หมายความว่ายังไงคะ
ปีเตอร์ลูก
ครับคุณแม่
นี่มันอะไรกันคะคุณแม่
นั่นสิคะ พวกเรางงไปหมดแล้ว
นี่จัดอยู่ในด่านการเลือกลูกสะใภ้ของฉัน เพื่อวัดความซื่อสัตย์ พวกเธอเป็นลูกสะใภ้ฉันไม่ได้หรอก แต่พวกเธอเป็นได้แค่หัวขโมย
คุณแม่คะ พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจขโมย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูเห็นมันวางอยู่ เลยนึกว่าไม่มีเจ้าของค่ะ
อย่าโกรธพวกเราเลยนะคะ
ไป รีบออกไปเลยครับ ก่อนที่ผมจะแจ้งตำรวจ
ตำรวจ ไปแล้วค่ะ
เฮ้ยสามีรวยก็ไม่ได้แถมยังเกือบโดนตำรวจจับอีกโอ้ยสวยจริงๆเลยว่ะเพราะเธอนั่นแหละจะมาโทษฉันได้ไงล่ะเพราะเธอนั่นแหละเฮ้ยแกนั่นแหละ
เหลือคุณแล้วนะ คุณบีม ผมขอจีบคุณได้ไหมครับ
เอ่อ ถึงบีมจะรำไทยไม่ค่อยเป็น แต่ก็ จีบได้อยู่ค่ะ
งั้นพรุ่งนี้แม่เตรียมขันหมากเลยนะลูก
คุณแม่
อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป เกิดละที่ศรีสะเกษแต่คนทั่วประเทศโหวตให้ชื่อหอมแดง ตัวละก็ออก